Toyota Land Cruiser เป็นรถ SUV ที่มีชื่อเสียง ในด้านความทนทานความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด และความหรูหราดีไซน์ภายนอกโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดและตัวถังที่แข็งแกร่ง และทอรงพลังการออกแบบ ให้มีระยะห่างจากพื้นสูงแผ่นกันกระแทกที่แข็งแกร่ง และยางที่เหมาะกับทุกสภาพถนนยิ่งตอกย้ำถึงสมรรถนะในการลุยเส้นทางทุรกันดารส่วน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์โฉบเฉี่ยว และประตูท้ายไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบ ให้มีทั้งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ล้ำสมัย เบาะหนังพรีเมียมวัสดุสัมผัสนุ่ม และการตกแต่งที่หรูหราช่วยสร้างบรรยากาศที่พรีเมียมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่ และสภาพเส้นทางออฟโรดเบาะแถวที่ 2 มีพื้นที่กว้างขวางและสามารถเลือกแบบเบาะแยกได้ส่วนเบาะแถวที่ 3 อาจมีขนาดเล็กกว่าแต่ยังคงใช้งานได้ตามความจำเป็นระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมพอร์ต USB หลายจุด และระบบปรับอากาศอัตโนมัติขั้นสูง งอช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ ซึ่งมาแทนที่เครื่องยนต์ V8 รุ่นก่อนให้กำลังแรงและแรงบิดที่ยอดเยี่ยมระบบส่งกำลังอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นทั้งบนถนนหลวง และเส้นทางออฟโรดระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะตัวเลือกโหมดการขับขี่บนภูมิประเทศต่างๆ และระบบล็อกเฟืองท้าย ช่วยให้รถสามารถรับมือกับสภาพ ถนนที่ท้าทายได้อย่างง่ายดายระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยลดแรงกระแทกทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในสภาพถนนขรุขระด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น แต่ยังอาจอยู่ในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน Toyota Land Cruiser มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์ และรุ่นสูงสุด อาจมีราคาสูงกว่า 80,000 ดอลลาร์ ราคานี้สะท้อนถึงชื่อเสียงด้านความทนทานเทคโนโลยีขั้นสูง และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในการขับขี่แบบออฟโรด ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV หรูหราที่สามารถใช้งานได้ทุกสภาพถนนเหมาะ ทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางผจญภัย โดยยังคงไว้ซึ่งความเป็นตำนานของ Land Cruiser